โอ้ยเบิ่งบักโม่จอยนี่ล่ะหน่วยบักใหญ่อวยมาดูพ่ออวยทางหลังมานั่ง
จะส่งให้
คือหวานบ่หวาน
หน่วยบักใหญ่จอย
พอไม่เปียกบางคนได้คือเครื่องเปียก
ปาดพุ่นน่ะเบิ่งยายหน้า
หวานกรอบ
ยายหน้าสิกินบักโม่ใหญ่ บักโม่กินตะลาพุ่นน่ะ
อืมหวาน
ได้กินค่าภาพนิ่งลูก
พุ่นน่ะ แดงจึงกึงปาดมองจังสี่คือแกงงามคักแท้
เอามาเอามา ถ่ายภาพนิ่งครับ
เอาออกไปแกงนึงมันเป็นเมือดเมือด
เดี๋ยวเอาเอาเทนอันนี้ไปส่งมาไทย
เออ อ่าแตงโมหวานหวานเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพรีเซนเตอร์สวยสวยบักแตงโมพุ่นน่ะ
แซ่บคักแซ่บ
หวานบ่
หวานผักหวานแน่
พุ่นน่ะ
เม็ดกับบะมี่
เม็ดกะบ่มีแดงจึงเคืองดูหน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ๆในเต้นนี่ล่ะนี่
แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บคัก
สอดกินตะลาเนาะปูกินนาลีสอดกินตะลา
แน่
พุ่นน่ะ มีแต่ผู้อยากกินพุ่นน่ะ
หวานครับ
พุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาซื้อบักโม่ยายกินตาพ่องเด้อ เป็นไงไส้
หวานหวาน
หวาน
ได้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 
อ่อนจ้อนบักโม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาซื้อบักโม่ยายกินตาพ่องเด้
แซ่บแตงโมยายกินหวาน
อ อยู่เส้นอุดรชุมแพนี่ล่ะ พี่กัดบ้านยายกินตาพ่องอยู่ร้านก๋วยจับนี่ล่ะ ถนนสายอุดรชุมแพนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อพุ่นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่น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  ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ขนออกเมื่อนี่สามเที่ยวพุ่นน่ะ แดงเจื้องเครื่องอยู่แตงโมกินตะลาสอดหน่วยขาวๆจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เลยพากันซีม งามคักงามแน่ <laughs> เออ